สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะทางช่องตุงตาข่ายแห่งนี้ฮะยังอยู่กับผมครับอาจารย์แปนตุงตาข่ายเช่นเคยครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับแต่ก่อนอื่นใดครับฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับทางเข้าอาณาจักรของอาจารย์แปนนะครับผมอยู่ที่หน้าโปรไฟล์แค่นี้เองครับเข้ามาพูดคุยกันมาเป็นเพื่อนกันนะฮะมาแลกเปลี่ยนกันนะฮะมารับสิ่งดีๆด้วยกันฮะในอาณาจักรของอาจารย์แปนนะก็ติดตามกันได้นะฝากกันไว้ด้วยครับฟุตบอลที่จะมาพูดถึงในค่ำคืนนี้ครับคู่แรกครับฝรั่งเศสเจอโครเอเชียครับคู่นี้เนี่ยนะครับนัดแรกเป็นโครเอเชียครับชนะฝรั่งเศสได้ สองศูนย์ ห้านัดหลังสุดของฝรั่งเศสฮะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่งครับดูทางโครเอเชียบ้างครับก็ห้านัดหลังสุดนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับช่วงหลังที่เจอกันนะครับเป็นฝรั่งเศสนะชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแล้วก็โครเอเชียชนะ สอง นัดนะครับวันนี้เล่นบ้านฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสอยากเข้ารอบต้องเอาคืนครับฝรั่งเศสน่าจะชนะแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้นะฮะแต่ชนะเท่าไหร่ก็ว่ากันนะครับแต่ผมว่า หนึ่ง ลูกขึ้นไปมีแน่นอนครับเอาวันนี้เชียร์ฝรั่งเศสเจ้าบ้านครับน่าจะทำได้ครับคู่ต่อมาครับเยอรมันเจออิตาลีครับห้านัดหลังสุดของเยอรมันชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางอิตาลีนะครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับสถิติที่เจอครับก็ช่วงหลังเป็นเยอรมันชนะ สอง นัดและเสมอ สาม นัดอิตาลีดูชื่อดูอะไรเป็นเหมือนกับทีมชุด บี ของทั้งสองชาติมาเจอกันการเอาจริงเอาจังค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ก็สถิติเยอรมันข่มเยอะครับมองไปทางทีมชาติเยอรมันครับในค่ำคืนนี้น่าจะเก็บอิตาลีได้แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะเพราะสถิติมันขาดกว่าอะไรกว่านะครับมองทางเจ้าบ้านครับเยอรมันในค่ำคืนนี้คู่ต่อมาครับก็น่าดูไม่แพ้กันครับสเปนเจอเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นั่นเองนะห้านัดหลังสุดของสเปนก่อนครับห้านัดหลังสุดของสเปนชนะ สี่ เสมอ หนึ่งฮะมาดูฝั่งฮอลแลนด์บ้างครับชนะนัดเดียวเสมอ สาม นัดแพ้นัดหนึ่งนะฮะสถิติที่เคยเจอกันนะฮะเป็นฮอลแลนด์ดีกว่านะครับชนะ สอง นัดแล้วก็เสมอกัน สาม นัดคู่นี้มองไงครับสเปนหลังๆเนี่ยไม่ชนะใครแต่วันนี้น่าจะถึงเวลาของสเปนแล้วนะฮะเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ไม่ชนะฮอลแลนด์มาสักพักหนึ่งโอกาสที่เจ้าบ้านสเปนน่าจะเก็บใช้ได้น่าจะมีเยอะกว่ามองทางเจ้าบ้านเหมือนกันครับวันนี้เชียร์สเปนครับอ่ะวันนี้สามคู่สามสไตล์มีให้ติดตามกันประมาณนี้ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยไว้ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ